ที่บ้านราชาวดีแห่งนี้แล้วก็ได้มีการรวบรวมเงินบริจาคนะครับที่จะมอบให้กับบ้านราชาวดีครับและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะทำบุญร่วมกันนะครับผมเดี๋ยวจังหวะมอบมอบเงินนะให้เราทุกคนพนมมือพร้อมกันเพื่อที่จะส่งมอบเงินไปด้วยกันนะครับผมเอาล่ะตอนนี้ต้องขอเรียนเชิญครับผมผู้ปกครองสถานสงเคราะห์
ครับ
เด็กพิการทางสมองและปัญญาบ้านราชาวดีครับคุณสุวรรณพรหมผลขึ้นมาเป็นเกียรติรับมอบเงินบริจาคครับขอเสียงปรบมือรับท่านครับ และแฟนคลับนะฮะและริทนะฮะรวบรวมเงินก็ได้ทั้งหมดนะฮะหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาท เอาเรา ส่งเงินด้วยกัน สาธุ อ่า
ถ้าฉันกลายเป็นนี้ฉันจะเข้าไปเองไม่มัวแต่เกรงแต่เร่งรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละสาธุพร้อมกันหนึ่งสองสามสาธุครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับปรบมือให้คุณสุวรรณด้วยนะครับ เอาล่ะ ต่อไปเรามาเล่นเกมกันดีกว่าไหม
ครับ
อยากเล่นเกมไหม
อยากแล้วฮะ
อยากเป็นกรรมการนะ
เอาเป็นกรรมการ
ดูเขาเล่นเกม
อ๋อ
ถ้าเกิดเล่นเกมแล้วมีหกเกมไม่เล่นใคร
คือสรุปคำถามยังไม่ตอบ
ยังไม่ตอบ
ยังนะ
เหมือนรายการเนี่ย
ถ้าไม่เกินถ้าไม่เกินตั้งแต่ต้นงานที่ตื่นเต้นกับการตอบคำถามมากเลย
เราต้องยิง teaser ตลอดเวลาว่าเดี๋ยวจะมีนี่เดี๋ยวจะมีนี่เออ
อ๋อ อ๋อ ฮะ
พร้อมนะ
เล่นเกมก่อน
เล่นเกมกันเกมแรกชื่อว่าเกม
ครับ
โหยปีนี้อ่านสคริปต์ไกลขึ้นเยอะเลยเว้ย <laughs> มาปีแรกจำได้นั่งนั่งอ่านอย่างนี้ปีนี้อย่างนี้ละปีหน้าต้องวางไว้ก่อน
ฮะสายตายาวสายตายาวฮะ
ลำดับต่อไปเกม โยนลูกบอลลงตะกร้าอุปกรณ์มา
อ่า
อุปกรณ์อุปกรณ์มีลิตรหนึ่งอัน
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคือนี่เป็นลูกบอลหรือเป็นตะกร้า
เป็นตะกร้ามีลิตรหนึ่งอันลงมาเนี่ย
เอา
ทำไมต้องเดินทางยาก
เอาทางตัน
เอออุปกรณ์ทำตัวให้เป็นอุปกรณ์
คือตอนนี้พี่จะฉุดกระชากลากดึงที่แบบนี้ไปตามพี่หมดแล้วเลยเนี่ย
เออเออเออ
ฮะ
ยืนตรงไหนทีมงานมามาช่วยพี่จัดอุปกรณ์หน่อยเร็ว
ฮะ
นี่นะฮะ
คือลงมาเล่นเกมข้างล่างว่างั้น
เราลงมาเล่นเกมข้างล่างคุณเป็นอุปกรณ์คุณ
ครับ เป็นอ้าว
นี่จริงๆซีเรียส
เอา อยู่ดีก็โดนดุ
นี่เออ
อ่า
อะไรนะสี่คู่ครับผม
อ๋อ
อ้าวนี่ ผูกเอวไว้
ผูกเอว
อ่า
ฮะจะต้องผูกกว้างนะครับดิสเอลยี่สิบแปดนะฮะ แต่ก็เอาเล็งเล็งตรงนี้ฮะ
ครับผม
เล็งเล็งไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหน้า
กติกาง่ายๆเดี๋ยวเรามีสี่คู่สี่คู่แต่ละคู่จะมีคนผูกเอวอยู่หนึ่งคน
ครับ
นะฮะแล้วก็มีคนโยนอีกหนึ่งคนเราจะให้เวลาทั้งหมด
อ๋อ
สามสิบวินาทีนะครับผมโยนลูกบอลเนี่ย
ฮะ
ให้เข้า
เฮ้ย
ให้อย่าหลบสิตะกร้าอย่าหลบสิ
อ๋อคือเอาอันนี้แล้ว
เอาเอาเอาที่รับถูกต้องอ๋อโยนลูกบอลให้เออ
อ๋อ ไม่ได้ใกล้เลย
เออ โยน
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> คุณลงคุณลง <laughs>
จะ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 เข้าไหมครับอันนี้
เออ คุณแล้วคุณเวลามันลงมาเนี่ยอย่าไปฝืน
ฮะ อ๋อ
ให้ให้ให้รับเออ
อ๋อให้ อ๋อ
เออให้รับตาม อย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ
สามสิบวินาที
ฮะ
ทีมไหนทำได้มากกว่ากันทีมนั้นจะได้ ถ่ายรูป กับพี่เล็กเป็นเซลฟี่หนึ่งรูปนะ
อ๋อเป็นรางวัลที่พิเศษสุดๆเลยฮะ
นะ ทำไมฮะ
มันไม่ใช่ง่ายๆนะการที่ได้ถ่ายรูปเซลฟี่กับริท
ไม่ใช่ง่ายเอาโทรศัพท์ส่วนตัวนะถ่ายนะเออ
นะฮะ ครับเอาโทรศัพท์ส่วนหัวไม่ได้นะฮะ ต้องเป็นโทรศัพท์ส่วนตัว
มุกอย่างนี้เธอก็ชอบกันเหรอ ฉันมีเพียบเลยนะ
อ้าว ฮ่าฮ่า
รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะเป็นกรรมการไปนะโอเคเอาละขอ
รู้เรื่องฮะ เอาเป็นกรรมการฮะ
แฟนคลับทั้งหมดสี่คู่นะครับ
สี่คู่นี่แปดคนนะฮะ
สี่คู่ที่แปดคนฮะ
เพื่อคูณเลขไม่ถูก สี่คูณสองเป็นแปด
โอ้โชว์สี่คูณสองด้วย เอ้าเอามาเลยมาเลยมาเลยเร็วเร็วเร็วมาเลยมาเลย
เยอะ มาเลยฮะมาเลยฮะ มาเลยฮะ
มาเลยครับ มาเลยครับ
มาก่อนได้ก่อน
มาก่อนได้ก่อนครับ
มาหลังถ้ารัดคิวก็ได้ก่อน
พออ่ะหยุดหยุดผมเกินแล้วเกินแล้ว
พอพอพอครับเกิน
ไหนหนึ่งสองสาม
สอง หนึ่งสองสามสี่
อ่ะครบที่เหลือแถวไหนครับโอ๊ต
อ้าว มีหลายเกมมีหลายเกม
ฉันฉันงงมากอันไหนเป็นก้อนเป็นกลุ่มอ่านี่หนึ่งใช่ไหมสองสามสี่ครบแล้วอ่ะเดี๋ยวน้องรอเกมต่อไปนะ
สองสี่หกแปด
เออขอบคุณครับก่อนก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก่อนอ้าวสี่ทีมอ้าวใครจะเป็นตะกร้าเล่นเล่นบนเวทีนะเชิญบนเวที
ขอเล่นบนเวทีนะฮะ
ครับผม
โอ้
ปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีด้วย เอาละครับจะเตรียมอุปกรณ์นะฮะ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับว่าใครจะเป็นคนที่มีเอวที่ แม่นที่สุดในการรับลูกบอล ชีวิตไม่ยากขนาดนั้นครับคนหนึ่งโยนคนหนึ่งรับครับ อ่าคนโยนมาฝั่งนี้ คนโยนมาฝั่งนี้อ่า
ผูกเลยฮะผูกเอวเลยฮะ ผูกหัวได้ไหมครับพี่แฟรงค์ เผื่อบางคนถนัดเอา หัวชัยมากกว่า
จะได้เหมือนหัวชัยด้วยเหรอใช้คำว่าชัยด้วยเหรอ
เอ้า หัวชัยไง
หัวรับอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ฮะ
อ่าอ่า พร้อมนะฮะพร้อมไหมครับอุปกรณ์ครบไหมฮะ โอ้โหน้องน้อง
คือ คือเขาทาง
น้องโหลดน้องโหลดกระสุนจริงจังมากเลย
ฝั่ง
ได้ได้ กว้างกว้างออกไปหน่อยได้ไหมกว้างออกไปหน่อยอ่ะขยายออกเออขยายออกขยาย
อ่า
พร้อมนะครับ
เออเออนี่ว่าหน้านี่อาจจะพังได้เดี๋ยวผมมาด้านนี้ดีกว่า
พร้อมนะครับ สามสิบนาทีครับทีมงานนะฮะเตรียมตัวเป่านกหวีดนะครับ สามสิบนาที พร้อมไป ถึงก็ถึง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 
โอ้โห มือไม่ได้มือไม่ได้มือไม่ได้
มือไม่ได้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 
มือไม่ได้
อ่ะอย่าเข้ามาใกล้เส้นอย่าเข้ามาใกล้เส้นถอยไปเท้าอยู่ที่เดิม เออ เฮ้ยเฮ้ย
โยนโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
จะไปโยนแบบป้าจะไปโยนเป็น projectile ดิโยนเป็น projectile
อยากให้ดูอยากให้ดูทีมที่สอง อย่าเข้าเส้นถอยไป
โอ้
เหลืออีกสิบวินาทีครับ
โยนย้อยๆโยนย้อยๆอ่ะ อันนี้ก็โยนจะ ทำร้ายร่างกายอย่างเดียวเลย
สองหนึ่งหมดเวลา หยุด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 ขอขยี้หน่อยขอขยี้หน่อยอันนี้ก็นี่นะ ผมเล่าวันนี้ไม่สุด พอดูพอตกแล้วมีควัก เรามาเออ
เอลดีเอลดี
เอลดีเอลดีเอลดีเอาทีมแรกกับด้านในก่อนได้ไปทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าลูก
ฮะ
ทีมที่สองสามลูก ทีมที่สามครับเอาไปสี่ลูกและดูเหมือนว่าทีมนี้ฮะจะเป็นผู้ชนะครับเพราะได้ไปทั้งหมดเจ็ดลูก
สี่ลูก
เอาล่ะเอาล่ะขอบคุณทีมที่เหลือมากมีมีของที่ระลึกไหม มีอ่าเซลฟี่เซลฟี่อ้าวทีมที่เหลือไปจับมือ ให้ของขวัญทีมที่แพ้ เออให้ของขวัญ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
เออ เอาข้างนี้บ้างข้างนี้เออเออ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
เออ
ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ
เออ
ไม่เป็นไรนะ
เออเอาขอเสียงปรบมือทั้งหกท่านด้วย และนี่คือสองสองท่านผู้โชคดีฮะที่ได้เซลฟี่กล้องตัวเองอยู่ไหนโทรศัพท์ตัวเอง
ผู้โชคดี จะถ่ายจะถ่ายคู่กันหรือถ่ายแยกกันนะฮะให้เลือก
แยกกันนะครับ
โอ้
แม่พูดมันบอกถึงความสามัคคีในทีมนี้
นี่ ขนาดเป็นเพื่อนสนิทกันนะฮะ
ถามว่าจะถ่ายคู่กันหรือถ่ายแยกกันเธอตอบภายในสองวิธีว่าแยกกันค่ะ
มาให้ใครก่อนนะอ๋อให้เพื่อนก่อนอ้าว ทีนี้เกี่ยงกัน อ้าว จะจะให้ลิศกับใครก่อน อ่ะด้านทิศเอาด้านก่อนทิศถนัดขวา ครับ อันนี้อันนี้
อะไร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  อะไร อะไร เหมือน เหมือนจับไก่ป่าไงไม่รู้เนี่ยฮะ นี่ครับความเบิกบานระดับสิบนะครับผม เออ แถวแถวอิจฉาไหมอิจฉาปรบมือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังมียังมีของเด็ดอีกมายืนตรงนี้ก่อน
คนละรอยคนละรอย
เดี๋ยวเผลอทำโทรศัพท์ตกซ่วมอะไรไปจะได้มีนี่
อันนี้ อ๋อคนละลูก
อ่า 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 นะครับ อยากให้กล้องจับไปทางไปขับด้านล่างนะครับสายตาเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยานะครับแบบที่คุณเห็นได้นางในรางนางร้ายทั่วไปนะครับ ฟินไหมคะ ฟินไหมคะ
ขอบคุณคร
ครับผมัอิจฉาปรบมือครับผม
บ
คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รางวัลอย่างนี้
ครับ
ถ้ามัน นะฮะแต่ละคู่นี่ต้องหนีบลูกโป่งให้ใช้อวัยวะต่างๆของร่างกายตัวเองหนีบลูกโป่งให้ได้มากที่สุด
เอาอะไรก็ได้ในร่างกายเราไปหนีบลูกโป่ง
อะไรก็ได้ที่มันเป็นเออเขาเรียกอะไรสองระยางอ่ะขึ้นไปหนีบ
ไม่เขาให้หนีบคู่กัน
หนีบอ๋อ
ทำเป็นคู่หรือเปล่า
มาเป็นคู่มาเป็นคู่หนีบปั๊บอย่างเงี้ยเหรอ
เขาทำคู่หรือทำคนเดียว อ่าใช่
เอาละเพลินแล้ว
อ่า
เอาละฮะตอนนี้ขอแฟนคลับสามคู่และน้องๆจากบ้านราชาวดีอีกหนึ่งคู่ขอเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบแล้ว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 
เอาประทานโทษครับนี่เป็นพิธีกรรมโปรยทานในอินเดียครับผม
เมื่อกี้จำได้หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมคนไหนวะ ใช่ไหม อันนี้เขาวิ่งเขาวิ่งถึงก่อน
เอาขึ้นมาใคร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 ที่โดนแตะใครโดนที่โดนแตะขึ้นมาใครที่โดนแตะขึ้นมาหนึ่งขึ้นมา
หนึ่งสองสามกับใครนะเมื่อกี้คู่ใครนะสี่นี่ห้าและหกนี่จำได้อ่าเกมหน้าเกมหน้า
สามไปออกไป สี่ อ่ามามามา เกมหน้ามีหกเกมคุณน้องขา หกคน
และขอน้องบ้านราชวดี
น้องจากบ้านราชาวดีอ่ะปรบมือให้น้องจากบ้านราชาวดีนะฮะ
เอามาแล้ว น้องซันใช่ไหมน้องซันอ่าพี่จำชื่อได้
ทำไงทำยังไงประดับยังไงฮะ บรรท้ายนะ ใส่กันเลยนะอ่าอ่าจัดจัดให้หน่อยจัดให้หน่อยแต่ละคนจัดให้หน่อยทีละคู่ทีละคู่เราจะให้เวลาคู่ละสามสิบวินาทีเริ่มจากเจ้าบ้านฮะน้องจากบ้านราชาวดีก่อนเลยพร้อมนะน้องเอาเต็มที่นะ อ่าฮะ พร้อมเอาลูกลูกโป่งมาโหลดใกล้ๆนี้เอาลูกโป่งมาโหลดใกล้ๆนี้พร้อมนะฮะเราเอาจริงเลยนะฮะสามสิบวินะฮะพร้อมนะครับเดี๋ยวพอ พร้อมนะฮะกอดกันไหมจับกันไหมนะฮะ เออเออ แล้วปั้งปั้งนะ เออพร้อมนะฮะคู่แรกครับเราจับเวลาครับ ลูกโป่งมาใกล้ๆลูกโป่งมาใกล้ๆเออจะได้โหลดปักปักปักอย่างงี้พร้อมแล้วเริ่ม ไป ไป โอ้หนึ่งหนึ่งถือว่าแตกถือว่าแตกเร็วหนึ่งสองสาม สองโอ้เฮ้ยเอาแบบใหม่มาเอาแบบใหม่สามแล้วสามแล้วแสบแสบสามแล้วไปไป สี่เอาแบบใหม่มาแล้วเอาไปไปไปเออเออเออเร็ว ห้าโอ้ยแสบแสบแสบไปมา หกสอง
สามสองหนึ่ง
หนึ่ง สอง ทั้งหมดกี่ลูกหนึ่งหกลูกกี่ลูกฮะ
รวมรูปเมื่อกี้ด้วยนะ
หกลูก
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห เอาเอาเอาพร้อมนะฮะทีมแรกหกลูกแล้วทีมต่อไปฮะเชิญครับเชิญครับทีมต่อไปเชิญ
มาเลยมาเลย นี่ทีมนี้ฟันเหล็กทั้งคู่เอาฟันเฉาะเลยเอาเหล็กเกี่ยวเลยจริงๆ
เออ ไหนเอาแบบเหนียวมาที่เอาแบบเหนียวมาที่เอาแบบเหนียวมาที่ให้นางได้ลองหน่อยว่าชีวิตน้องมันเป็นน้องต้องรู้สึกยังไงเออ สามสิบวินะ รู้มีการปรึกษากันครับรู้อย่างนี้ใส่เสื้อในแบบที่มีโครงเหล็กมาดีกว่า
เขาไม่ได้พูดอย่างนั้น
เอาละ
เขาไม่ได้พูดอย่างนั้น
กูจะได้ซื้อลูกโป่ง พร้อมนะฮะสามสิบวินาที เริ่ม
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
สามแล้วสามแล้วโอ้ โอ้
โอ้ย
สี่แล้วสี่แล้ว
สี่
โอ้โอ้ห้าแล้วโอ้โหสุดยอดเลย โอ้ เออห้าแล้ว ห้าแล้วห้าแล้ว ห้าห้าหก
หกแล้วหกแล้ว
โอ้ยหูแตกเจ็ดแล้วโอ้
เจ็ดแล้วโอ้สถิติมาแล้ว
ห้า
สี่
สี่
สามสองแปด
สามสอง หนึ่งหมดแล้ว
ศูนย์โอ้ ได้ไปทั้งหมดแปดลู
โอ้ แปดลูก
กเอาละฮะตอนนี้เป็นผู้นำอยู่นะครับ
แดงหมดเลย เป็นผู้นำนะฮะ
อ่าแม่ โอ้โหที่สองเป็นผู้นำอยู่แล้วต้องทำให้ได้มากกว่าแปดลูกถึงจะขึ้นนำถ้าน้อยกว่าแปดลูก ตกรอบ
ฮะ
พร้อมเอาอันใหญ่ไปก่อน <laughs> สามสิบวินาทีเริ่ม
เออหนึ่ง
หนึ่ง
เออสอง
สอง
เออ
เอ้ย
เออ
เอ้ย
เออ
สามที่กระโดดด้วยสี่
เอ๊ะดูเป็นงานเหมือนเป็นงานง่ายเลยเนาะ
ห้า หก เจ็ด แปดเอามาเคลียร์ครับ
เออไปเนี่ยไปเนี่ย สองหนึ่ง
หนึ่งสองโอ้ โหดราม่าครับเกิดดราม่ากันแล้วครับตอนนี้มีคนขึ้นนำสองทีมนะฮะได้ไปทีมละแปดลูกทีมที่สามที่ต่อไป ไอ้ไอ้ทีมเมื่อกี้น่าสงสารนะพยายามเต็มที่แล้วนะมันไม่แตกมันขึ้นมาล่องนี้ ที่เราคางไง เออคู่ที่สามไม่คู่ที่สี่คู่ที่สี่ต้องทำให้ได้มากกว่าแปดลูกถึงจะเป็นผู้ชนะขึ้นนำนะจับมือกันนะฮะพร้อมแล้วครับ
ฮะ
อุปกรณ์มาฮะ
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลย
พร้อมนะฮะ สามสิบวินาทีนะฮะ พลจับพร้อมนะครับ โอ้หน้าตาคนมุ่งมั่นมากอะเหมือนเป็นตัวแทนชาติมาเล่นโอลิมปิกนะไม่รู้ พร้อมนะหนึ่งสองสาม
เออโอ้โห
โอ้โหหนึ่งหนึ่งหนึ่งถือว่าฟรีไปแล้วหนึ่งหนึ่ง
โอ้โห
เออสองสามสี
เออ โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันเป็น่งานง่ายมากเลยนะ
เออห้า
โอ้โห
หก
จับจับลงมาจับลงมา
เอา
เอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
เอาไปเปลี่ยนอัน
เจ็ดโอ้โห
เจ็ด แป
แปดโอ้โห
ดเก้า
ห้าสี่ สามสองหนึ่งหมดเวลา
โอ้โห
สุดยอด
สิบลูกครับ สิบลูกครับผมอยากให้คนที่มีครอบครัวแล้วรักกันขนาดนี้ ชนกันตั้มตั้มตั้ม โอ้โห คือแม่สุดยอดครับเป็นผู้นำมาด้วย
โอ้
คะแนนทั้งหมดสิบลูกครับผม เอาล่ะทีมสุดท้ายทีมสุดท้ายนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันครั้งนี้ทำให้ได้มากกว่าสิบลูกคุณจะกลายเป็นผู้ชนะทันทีถ้าทำไม่ได้ทีมเมื่อสักครู่จะเป็นผู้ชนะนะครับผมเย้
ขอสักสิบห้าลูกนะ
เออ
อืม
มีแบบมี
ปังปังปังเลย
มีมีลูกโป่งกระโดดแบบระเบิดใส่หน้าด้วยแสบนะพร้อมนะ สามสิบนาทีเริ่ม
เออโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เอ
มันมันใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
อ เปลี่ยนโลกเปลี่ยนโลก
ใหญ่ไปใหญ่ไป โอ้โห
เออหนึ่ง ไอ้แกทำไมต้องเข้าข้างวะ เอ้ย
เหมือนสรีระมันไม่เข้ากันไง คือคือคนหนึ่งก็ยืน
หมดเวลา ไอ้ไอ้การแข่งขันที่มันควรจะพีคขึ้นพีคขึ้น
ใช่
มันจะ
นี่ทำใคร คือก็งงคือคนหนึ่งไอ้คนหนึ่งก็ยืนเฉยๆให้เพื่อนกระทำ ไอ้คนกระทำก็ไม่ดูเลยว่าลูกโป่งมันอยู่ไหน
เออ
ลูกโป่งมันอยู่ออกก็กระแทกไม่อยู่นั่นแหละ ก็ไม่ก็ไม่เข้าใจ
ไม่รู้
คือมันจะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย ฮะ
ใช้คำว่าแตกดีกว่าเอ๊ะแตกก็ไม่ได้ ระเบิดระเบิดระเบิด
ฮะ
เออโอ้ยไม่ไม่อย่าไปหาคำเรียก
ได้ผู้ชนะแล้ว
และผู้ชนะครับได้แก่ทีมนี้
เย้
โอ้ รอรอเลยนี่พี่ฤทธิ์ไปอำลาขอบคุณ
อ๋อ
ปลอบใจ
ไม่เป็นไรนะ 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 ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ โอ้โหเสียดายจังน้องไม่ได้ถ่ายรูปแบบนี้เลย
เอออ้าวขอเสียงปรบมือให้ทั้งแปดคนด้วยแปดคนด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มา
จะไปไหน
สองคนนี้
โทรศัพท์อยู่ไหน
จะถ่ายคู่หรือถ่ายแยก
อ่า
มีเพื่อนสนิทกันใช่ไหม
จะไปถามทำไมให้เขาแตกความสามัคคี
อ่ะครับ มา
ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้
เอาไม่คิดจะหาเศษหาเลยอะไรหน่อยเหรอ <laughs> จะเก็บแขนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเหรอ
ชอบกันจีบเลยชอบกันจีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลย
อ้าวโพลารอย โพลารอยก็มาโพลารอยก็มา
ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้เพราะเธอทำ
เดินอ้อมเป็นล้อมจับโจรเลย
ช่วยหน่อยเถอะนะช่วยหน่อย
เราใช้เวลานี้ในการโปรโมทหนังด้วยนะครับขุนพันธ์นะครับอยากให้ไปชมกันนะฮะ นะครับผมที่โรงภาพยนตร์นะฮะนะครับอยากให้ชมอนันดากับน้อยวงภูนะครับผม
อะไร
อะไรโปรโมทโปรโมทช่วงเวลาโปรโมทหนังทะยานขึ้นสู่ร้อยล้านแล้วในสัปดาห์นี้นะฮะ อ๋อเราเวลาทุกท่านไปอุดหนุนด้วยอ่ะต่อได้เหรอ อ่าใส่ช่วงชุลมุนโปรโมทหนังอยู่อ่า
อ๋อมีมีหนังใช่ไหมฮะ
มีหนังอยู่
อ๋อหนังเข้าไหนนะฮะ
เข้าไปแล้ว
อ๋อแล้วเมื่อไหร่จะออก
ยังไม่ออก
อ๋อ
เขาจะร้อยล้านแล้วแต่ว่า
อ๋อร้อยล้านแล้ว
พูดจาอะไรให้ตัวให้เกียรติตัวประกอบร้อยล้านด้วย
โอ้ ย